TANWA channel ช่องแห่งความสุข สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรี พระองค์เป็นบุตรีองค์ที่สามในพระชนกชูและพระชนนีคำ ซึ่งพระองค์มีกำเนิดเป็นสามัญชน ทรงมีพระนามเดิมว่านางสาวสังวาลย์ ตะละภัฏ ทรงศึกษาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงศึกษาที่โรงเรียนวัดอนงคาราม โรงเรียนศึกษานารี โรงเรียนสตรีวิทยา และโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาลแห่งศิริราชตามลำดับ
สา
จนสำเร็จการศึกษาและสามารถประกอบอาชีพได้ ต่อมาสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ได้พระราชทานทุนเล่าเรียนเพื่อคัดเลือกพยาบาลไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนในขณะนั้น สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงศึกษาอยู่สหรัฐอเมริกา และทรงเป็นผู้ดูแลนักเรียนทุนประกอบกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีพระสิริโฉมและพระจริยวัตรอันงดงามจนกลายเป็นที่สนิทเสน่หาในเวลาต่อมา ทรงอภิเษกสมรส เมื่อทั้งสองพระองค์ได้เสด็จนิวัตประเทศไทย จึงได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตอภิเษกสมรส เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ วังสระปทุม พระราชกรณียกิจเมื่อทรงศึกษาต่อจนสำเร็จแล้ว ทั้งสองพระองค์เสด็จนิวัตพระนคร สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงเสียสละเพื่อช่วยประชาชนที่เจ็บป่วยจนพระสุขภาพทรุดโทรม และทรงพระประชวรหนักจนสวรรคต นับแต่คราวนั้นเป็นต้นมา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ต้องทรงรับพระราชภาระเลี้ยงดูพระราชธิดาและพระราชโอรสที่ยังทรงพระเยาว์แต่เพียงผู้เดียว โดยไม่มีข้าราชบริพารคอยให้ดูแลขณะประทับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พระมารดาผู้อภิบาลสองกษัตริย์ไทย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงสั่งสอนอบรมพระราชโอรสและพระราชธิดา ให้รู้จักการทำงาน การบริจาค การเสียสละ การอดทน และการไม่เบียดเบียนรังแกผู้อื่น เพื่อเตรียมพระองค์ให้พร้อมสำหรับการเป็นพระมหากษัตริย์
เพราะเพื่อ
และทรงสามารถอบรมพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ให้มีพระราชอุปนิสัยที่ดีงาม พระราชภาระเพื่อประชาชน หนึ่ง จัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือมูลนิธิ พอ จุดสว จุด สอง จัดตั้งโครงการพัฒนาดอยตุง เพื่อพัฒนาพื้นที่ดอยตุงจังหวัดเชียงราย และยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขา สาม จัดตั้งมูลนิธิสงเคราะห์ตำรวจตระเวนชายแดนและครอบครัว เพื่อช่วยเหลือข้าราชการและตำรวจตระเวนชายแดน สี่ จัดตั้งโรงเรียนตระเวนชายแดน เพื่อให้ตำรวจตระเวนชายแดนสอนหนังสือนักเรียนชาวเขาให้ในโรงเรียนที่ห่างไกล จากพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายให้กับวงการแพทย์และการศึกษาของประชาชนตามชนบทที่อยู่ตามถิ่นทุรกันดารจนเป็นที่รักของประชาชน จึงได้เทิดทูนพระองค์เป็นสมเด็จย่าของแผ่นดิน และชาวไทยภูเขาได้ขนานพระนามสมเด็จย่าว่าแม่ฟ้าหลวง พระองค์ทรงดำรงความรัก ความเคารพบูชาจากประชาชน อย่างที่หาผู้ใดเสมอเหมือน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด รวมพระชนมายุ เก้าสิบสี่ พรรษา